มาแล้วครับมีดใช้งานทั่วไปนะครับ สวัสดีเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดแรมโบ้นะครับเหล็กแหนบครับแล้วก็มีดลาบเหล็กแหนบครับ ราคาเท่ากันนะครับเล่มละสี่ร้อยห้าสิบบาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม สวยงามเลยนะครับ มาดู ความยาวโดยประมาณนะครับ มีดแรมโบ้นะครับ ใบยาวสิบนิ้วครึ่งครับ ใบกว้าง สองจุดหก นิ้วครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ ทั้งหมดขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำครับ ใช้งานทั่วไปใช้งานได้หลากหลายนะครับมีดอเนกประสงค์นะครับ ราคากันเองครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มที่สองนะครับ ใบยาวอยู่สิบนิ้วครึ่งนะครับ ใบกว้าง สองจุดหก นิ้วครับ สันหกมิลครับ เล่มที่สามครับ ใบยาว สิบจุดหก นิ้วครับ กว้าง สองจุดหก นิ้วครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ ต่อมาเป็นมีดลาบนะครับ ใบยาวสิบนิ้วครึ่งครับใบกว้าง สองจุดหนึ่ง สันประมาณ ห้าจุดห้า มิล หก มิลครับโดยประมาณนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ เล่มที่ห้าครับ ใบยาวสิบนิ้วครึ่งครับใบกว้างสองนิ้วอ่านี่ใบจะแคบลงมานะครับ ใบที่หกครับ ใบยาวสิบเอ็ดนิ้วครับใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ครับ ใบนี้ยาวสิบเอ็ดนิ้ว เล่มที่เจ็ดครับ ใบยาวสิบเอ็ดนิ้วใบกว้าง สองจุดหนึ่ง พวกนี้สันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ห้าจุดห้า มิลไม่เกินหกครับ สันรุ่นนี้กำลังดีครับมันทำให้มีดมีน้ำหนักนะครับ ใบที่แปดครับ ใบยาว สิบจุดเก้า ครับใบกว้าง หนึ่งจุดเก้า อันนี้ใบจะแคบเห็นไหมครับเออสวยน่าใช้ ใบแคบ อันนี้สวย คล้ายๆเกือบจะเป็นมีดซุยแล้วนะครับเนี่ย ต่อไปเล่มสุดท้ายครับ เล่มที่สิบนะครับสอง สี่ หก แปดสอง สอง สี่ หก แปด เก้าเออเล่มที่เก้าครับเล่มสุดท้ายนะครับ ใบยาวสิบนิ้วครึ่งครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ครับ สัน ห้าจุดห้า มิลครับ รูปทรงแตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ นะครับสนใจก็ทักทายมาได้นะครับ ราคาเท่ากันครับแรมโบ้มีดลาบราคาเล่มละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม โอเคครับขอจบการรีวิวมีดเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ